สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลค่ะซาสาลายาค่ะ กลับมาพบกันอีกหนึ่งรอบสำหรับกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ของเราตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆกันแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเดินทางกันเข้ามาเลือกช็อปเลือกซื้อสินค้า หรือว่ากำลังรับประทานอาหารกันอยู่ตามโซนต่างๆและเสียงประชาสัมพันธ์ในขณะนี้ของเราอยู่กันณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งกับงานที่มีชื่อว่า The Best of นครปฐมค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้สำหรับใครที่เดินทางกันมาแล้วคุณจะเห็นได้ว่าพื้นที่ลานกิจกรรมตรงกลางด้านหน้าของเราในพื้นที่สีเขียวตรงนี้ค่ะ เรามีของดีของเด่นของดังแล้วก็ของอร่อยมากมาย จัดบูธกิจกรรมกันอยู่รวมแล้วกว่า 30 บูธกิจกรรมนะคะกับส้มโอมณฑลนครชัยศรีแล้วก็ของดีร้อยปีนครปฐมรวบรวมกันมาไว้ที่นี่ วันนี้เรายกสวนส้มโออร่อยอร่อยถึง 7 สวนด้วยกันนะคะมาไว้ภายในงานให้คุณได้ชิมส้มโออร่อยอร่อยและเรายังมีส้มโอ 5 สายพันธุ์ที่บอกว่าเป็นสายพันธุ์แท้ดั้งเดิม ซึ่งมีการจดเอกลักษณ์นะคะว่ามีเฉพาะที่นี่ที่เดียว ไม่ใช่แต่เพียงว่าส้มโอเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของนครปฐมแต่ว่าคุณทราบหรือเปล่าว่าเรามีสายพันธุ์แท้ดั้งเดิม ที่วันนี้ในงานของเราเนี่ยมีมาโชว์มีมาจำหน่ายมีมาให้ชิมกันด้วย และนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะเรายังนำเอาร้านอาหารอร่อยอร่อยจากหลากหลายอำเภอ ในนครปฐมที่ต้องบอกว่าขายกันมายาวนาน เป็นร้อยปีเลยนะ อยู่ในงานของเราในขณะนี้นะคะ มีของอร่อยให้เลือกชิมเลือกทานเยอะเลยทีเดียว วันนี้งานของเราเดินทางกันเข้ามาโอ้โหถึงวันที่ 6 กันแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์สุดพิเศษตรงนี้